สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝันแม่วาดสู่ฟังครับผม แม่วาดคนฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับผม ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม ถ้าผู้ใดอยากมีโชคเข้ามาฟัง ถ้าผู้ใดบ่อยากฟังให้ผ่านได้ครับ บ่ว่ากันนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนครับผม เพิ่นมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังคือเก่านะครับเนาะ ตามกันต่อครับ งวดวันที่ 16 มีนา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้ เอาไว้ถ้าพิจารณา จดไว้นะครับ จดเลขไว้ แล้วก็เอามาพิจารณาเบิ่งนำกัน งวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด เฮามาฟังกัน แล้วก็ความฝันของแม่เพิ่นเป็นจั่งใด เฮาก็มาลุ้นกันนะครับเนาะ ความฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้สองคืนแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้สองสามคืนแล้ว เพิ่นว่า ก็เลยเอามาเว้า แต่ว่าเพิ่งได้เจอกัน บ่าวหน่องก็เลาะหาตระเวน หาความฝันไปเรื่อยครับผม พ้อผู้ใดเจอผู้ใด บ่าวหน่องก็ถามไปเรื่อยล่ะ ก็ผู้ใดสะดวกเว้าให้บ่าวหน่องก็ดี แต่ผู้ใดบ่สะดวกเว้า บ่าวหน่องก็ให้เพิ่นเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็เอามาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่ง แม่วาดครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปวัดหลวงปู่สวง เพิ่นไปวัดไพรพัฒนา เพิ่นว่าจั่งซี้นะในความฝัน เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปวัดไพรพัฒนา พอบัดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปไหว้ปู่ เพิ่นว่าเพิ่นได้ไปไหว้ปู่ ได้ไปลอดอันโลงแก้วสรีระสังขารปู่ ลอดแล้วบัดนี้ มีคนบอกเพิ่นว่า ปะ มีคนดึงแขนเพิ่นเลยเด้ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายดึงแขนเพิ่น เพิ่นว่า เอ้า เจ้าเป็นไผ เจ้าฮู้จักข่อยอยู่บ่ เจ้าจั่งมาดึงแขนข่อย เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แม่วาดว่าในฝันนะ เพิ่นว่า ข่อยบ่ฮู้จักเจ้าดอก โอ้ เจ้าน่ะบ่ฮู้จักข่อยดอก แต่ข่อยน่ะฮู้จักเจ้า เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอา เจ้าสิมาฮู้จักข่อยได้จั่งใด ข่อยก็เพิ่งมา เออ เจ้าบ่ต้องเว้าหลายความ ข่อยฮู้จักเจ้าก็แล้วกัน บัดนี้เพิ่นก็เลยจับมือแม่วาด มานี่ ข่อยสิพาไปเบิ่งอีหยังนี่ เพิ่นว่า เพิ่นก็จับมือแม่วาด เดินไป เดินไปได้สักพัก เพิ่นว่า ไปเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ในโรงรถเก่าๆนั่น เพิ่นบอกว่า อันผู้ชายคนนั้นเพิ่นว่า เป็นรถของหลวงปู่สวง เพิ่นว่าซี้นะ เป็นรถหลวงปู่สวงที่เพิ่นนั่งมาตอนมื้อเพิ่นละสังขาร เพิ่นว่าซี้ แล้วเพิ่นก็ เพราะว่าแม่ลาวก็บ่ทันเคยไปจุดนั้นคือกัน เพิ่นว่าซี้นะ แม่บ่ทันเคยไปจุดนั้น เพิ่นว่าได้เห็นแต่ฟังแต่คลิปบ่าวหน่อง เพิ่นว่า เห็นแต่คลิปบ่าวหน่อง พอบัดนี้ ในฝัน จั่งใดจั่งได้มาฝันเห็น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ จั่งได้มาฝันเห็น บัดนี้ผู้ชายคนนั้น เพิ่นก็เลยมาเบิ่งใกล้ๆ ครับ ก็ยังดึงแขนแม่ เพิ่นก็ยังดึงแขนแม่ไปเบิ่งใกล้ๆ พอบัดไปฮอดใกล้รถปู่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ไปฮอดใกล้รถปู่ เพิ่นก็เปิดประตู เปิดประตูรถนะ เปิดประตูรถออกมา แล้วเพิ่นก็ว่า เอ้า เจ้าลองขึ้นไปนั่งเบิ่งว่าซั่น เพิ่นก็ว่า สิขึ้นไปนั่งจั่งใด มันเป็นรถหลวงปู่ เพิ่นว่าซี้นะ บ่เป็นหยัง คนขึ้นได้ คนนั่งได้ คนอื่นก็นั่งได้ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้แม่วาดไปนั่งในรถหลวงปู่ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยขึ้นเข้าไปนั่ง พอบัดเข้าไปนั่งแล้วปุ๊บ บัดนี้ผู้ชายคนนั้นเพิ่นก็มาชี้บอกทะเบียนรถปู่ นี่เจ้าเห็นบ่เลขปู่นี่งามๆ เลย เพิ่นว่า เจ้าซื้อเอาเด้อ เพิ่นว่า เจ้าซื้อเอาเด้อ พอบัดแล้วคำว่าเจ้าซื้อเอาเด้อ ผู้ชายคนนั้นก็หายไปเลย แม่ก็เลยสะดุ้งตื่น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ตอนนี้แม่ก็เลยเบิ่งในคลิปบ่าวหน่อง เพิ่นว่า เปิดเบิ่งในคลิปบ่าวหน่องว่าเลขทะเบียนรถปู่อันที่อยู่วัดไพรพัฒนานั่นเลขหยัง วันนี้เพิ่นได้เลขมา เพิ่นฮู้แล้วว่าทะเบียนรถคันนั้นเลขหยังจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ไป แม่สิซื้อเลขทะเบียนปู่นี่ล่ะ ว่าซั่น แม่สิซื้อเลขทะเบียนปู่นี่ล่ะ บ่ไปซื้อเลขตัวอื่นดอก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ สิซื้อเลขทะเบียนปู่เนี่ย เพราะว่าแม่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้เลยว่าแม่สิซื้อเลขตัวใด แม่มาฝันแม่ก็เลยสิซื้อเลขทะเบียนปู่ เลขทะเบียนปู่ครับ เลขทะเบียนรถคันสีน้ำเงินที่จอดอยู่วัดไพรพัฒนาเด้อ 1859 ครับ เลขทะเบียนรถคันนั้น 1859 มักบ่มักพิจารณาเอา บ่าวหน่องก็บ่ได้บอกว่าเลขตัวนี้มันสิมา แต่ว่าเอามาไว้ถ้าเบิ่งให้เปรียบเทียบ แม่ลาวฝัน ลาวว่าเดี๋ยวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน มันสิบ่พอ มันสิบ่ทันเขา เพิ่นว่า เลขทะเบียนรถนะครับ 15 เอ้ย 1895 1895 ครับ ทะเบียนรถคันนั้นที่จอดอยู่วัดไพรพัฒนา ถ้าผู้ใดบ่เคยไป ไปถามเบิ่งนะครับเด้อ ไปถามเบิ่งว่า อยากไปเห็นรถคันที่หลวงปู่นั่งนั่น ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้ไปวัดไพรพัฒนาเด้อครับเด้อ ให้ไปถามเบิ่งเลยครับ เดี๋ยวอาจจะมีคนพาไป หรือบ่มีคนพาไป ไปเองก็ได้นะครับเนาะ ลองไปเด้อครับเด้อ ลองไปเบิ่ง แต่ว่ารถปู่นั่นจอดไว้แบบ จอดถิ่มเลยล่ะ เสียดายนะ บ่าวหน่องเสียดายนะ ที่รถคันนั้น น่าจะเอามาเฮ็ดดีๆ เอามาล้าง เอามาหยังดีๆ แล้วให้ประชาชนกราบไหว้ แต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าจุดประสงค์เพิ่นเป็นหยังจั่งบ่ได้เอารถคันนั้นออกมา เอาออกมาล้าง เอาออกมาเช็ดให้คนได้กราบไหว้ หรือเพิ่นอาจจะบ่ทันมีเวลา หรือว่าจั่งใด อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน แต่จั่งใดผู้ใดได้ไปวัดไพรพัฒนา ลองเบิ่งนะครับเด้อ นะ งวดนี้ครับ เลขแม่วาดครับ ไหนเพิ่นว่าสิเล่นทะเบียนรถปู่นี่ล่ะ บ่เล่นเลขตัวอื่นแล้ว เลขที่แนมๆ ไว้บ่เล่นแล้วว่าซั่น มั่นใจเลขปู่มากกว่า 1859 ครับ ทะเบียนรถไอ้หลวงปู่สวงนะครับเนาะ จังใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา แม่วาดลาวก็คนฝันแม่นคนหนึ่งคือกันนะครับเนาะ เลขอาจสิมีเข้ามีหลุด มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ มันบ่แม่นเรื่องแปลกหรอกครับ เลขสิเข้าหรือเลขสิหลุด ขนาดผู้ใดว่าให้เลขแม่นๆ เลขหลุดก็หลาย ก็มีคือกันนะครับเนาะ มันก็สิแม่นแน่ บ่แม่นแน่ เข้าแน่ บ่เข้าแน่ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่จังใดก็ฝากไว้พิจารณานะครับเนาะ ฝากไว้พิจารณาเลขทะเบียนรถแม่วาดครับ ที่เพิ่นฝันเห็นรถหลวงปู่สวง 1859 ครับ 1859 งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า บ่าวหน่องก็นั่งอยู่กระท่อมปู่นี่ละ เห็นบ่ลานปูน บ่าวหน่องก็เอาไว้ถ้านั่งอัดคลิปแน่ บางเทื่อบ่าวหน่องก็เอาสาดมาปูเด้ เอาสาดมาปูนอน เย็นสบายครับ ยามแลงนี่ อากาศเย็นสบาย แต่ว่ายามคืนบ่าวหน่องก็มานอน แต่บ่มียุงครับ ยามคืนบ่มียุง ดีแน่คือบ่มียุง บ่าวหน่องก็มานอน นอนได้หลายคืนแล้ว บ่าวหน่องก็มานอนได้หลายคืนแล้ว นอนละก็ฝันดี มานอนอยู่นี่ฝันดีครับ ฝันดีอีหลี มานอนอยู่นี่ยอมรับ งวดที่แล้วนั่น สาวแหม่มมานอน ฝันได้หกโต ฝันได้หกโตเลย แต่ว่าบ่ซื้อเลขบน ไปซื้อเลขล่าง เพิ่นฝันได้ 062 063 หกโตเลย ก็ยังว่า จังใดงวดนี้เฮามาตามกันต่อ งวดวันที่ 16 มีนา 67 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ สวัสดีครับ